สวัสดีครับนะวิชาชีวเคมีโภชนาการนะ Nutritional Biochemistry นะครับก็ มาดูกันต่อนะครับ ก็มาดูในกลุ่มของวิตามินที่ละลายน้ำนะครับวันนี้ก็ จะเป็น พวกที่บางทีเราก็คุ้นกับชื่อสามัญนะบางทีเราก็คุ้นกับ ชื่อที่เป็นตัวเลขนะ A B C D แล้วก็ตัวเลขนะครับนะก็ ตัวแรกนะครับโฟเลต นะโฟเลตนะครับ โฟเลตเนี่ยนะครับก็จัดว่าเป็นวิตามินที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับโคลีนนะแล้วก็วิตามิน B12 นะ แล้วก็วิตามิน B6 นะครับนะเนื่องจากว่ามันเป็นโคเอนไซม์ที่อยู่ในเมตาบอลิซึมของ one carbon นะครับคำว่า one carbon ก็คือคาร์บอน1ตัวนะครับเป็นเมตาบอลิซึมที่เกี่ยวข้องกับคาร์บอน1อะตอมนะครับนะทีนี้ใน รูปนี้นะครับก็จะเป็นอินโฟกราฟิกนะครับเกี่ยวกับ โฟเลตนะครับเวลาเขาติดฉลากนะขายเป็นวิตามินเนี่ยนะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับลองดูกัน นะครับนะอันนี้ก็นะบอกว่า Food Research นะครับนะแล้วก็วิตามิน B6 B12 and folate นะครับนะ 100% Food Nutrient Vegetarian Formula Gluten Free นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่านิสิตซื้อขวดนี้มานะครับก็มั่นใจได้ว่า เป็น Vegetarian นะครับเหมาะสำหรับคนที่ กินมังสวิรัตินะครับแล้วก็ gluten free นะไม่มีโปรตีนกลูเตนที่ทำให้แพ้นะครับแล้วก็บอกว่า Superior Source นะเป็นแหล่งที่ยอดเยี่ยมสำหรับโฟเลตนะ B6 B12 นะ Assist in balancing healthy homocysteine level นะครับ มาช่วยในการรักษาระดับของโฮโมซิสเตอีน นะครับให้เหมาะสม นะครับนะจัดว่าเป็น dietary supplement นะครับ90 แคปซูลผลิตภัณฑ์ของอเมริกานะครับโฮโมซิสเตอีนเนี่ยเป็น เมตาบอลิซึมนะครับที่เกี่ยวข้องกับคาร์บอน1ตัวตรงนี้นะครับ นะทีนี้ตรงนี้ก็จะมี บอกว่าถ้าเกิดว่ากิน1แคปซูลเนี่ยจะได้อะไรเท่าไหร่ นะครับนะ ให้กิน 1-2 แคปซูลต่อวันนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตาของโฟเลตนะครับนะ มาดูรายละเอียดกันนะครับ พบครั้งแรกนะเป็น dietary factor ที่ช่วยป้องกันโรค นะ megaloblastic anemia นะครับ นะ anemia คือโลหิตจางใช่ไหมครับนะ megaloblastic anemia ในระหว่างการตั้งครรภ์ นะครับแล้วก็เป็น growth factor ในผักใบเขียว นะ foliage ก็คือผักใบเขียว นะครับ นะทำหน้าที่เป็น 1C donor เป็นตัวให้คาร์บอน1อะตอมนะแล้วก็เป็น acceptor ด้วยนะครับในกระบวนการสังเคราะห์นิวคลีโอไทด์และการ remethylation นะครับการ เติมหมู่เมทิลเข้าไปในอีกครั้งหนึ่งนะในโฮโมซิสเตอีนทำให้กลายเป็นเมไทโอนีน นะครับ เวลาที่ขายอยู่ตามร้านนะครับนะก็จะอยู่ในลักษณะที่เป็น folic acid นะครับส่วนในธรรมชาติพืชและก็จุลินทรีย์ก็สังเคราะห์ในรูปเตตราไฮโดรโฟเลต THF นะครับ นะหน้าตาของ folic acid เป็นแบบนี้นะครับโครงสร้างก็ซับซ้อน นะครับ ในรูปนี้ก็จะเป็นอาหารที่มีโฟลิกสูงนะครับพวกผักใบเขียว อะโวคาโดก็มีนะครับนะในฟักทองนะครับในพวกเมล็ดพืชเมล็ดถั่วนะครับก็มีนะครับ ผลไม้นะ ทีนี้นะครับนะมันจะมีเรื่องของภาวะหลอดประสาทไม่ปิด Neural Tube Defects นะ NTD นะครับซึ่งก็เป็นโรคที่พบใน ทารกนะในตัวอ่อนนะครับ เป็นกลุ่มของโรคหลายๆโรคที่มีลักษณะร่วมกันนะครับ คือมีช่องเปิดที่ไขสันหลังหรือสมอง นะ มีช่องเปิดเกิดขึ้นมาปกติมันไม่ควรเป็นช่องเปิดนะเลยเรียกว่าไม่ปิดนะเปิดนะครับ ที่ไขสันหลังหรือสมอง ซึ่งหลงเหลือมาจากนะตอนเป็นตัวอ่อนนะครับ นะในช่วงสัปดาห์ที่3ของการตั้งครรภ์นะก็เป็นตัวอ่อนนะไม่ใช่ทารกนะเป็นตัวอ่อนนะครับนะยังไม่พบความเกี่ยวข้องชัดเจน นะระหว่างโฟเลตกับ NTD นะครับ ทำไมถึงพูดแบบนี้ขึ้นมาก็เพราะว่านะนิสิตคงเคยได้ยินที่บอกว่า หญิงตั้งครรภ์นะควรจะได้รับโฟเลต นะครับ นะเพราะว่าจะช่วยป้องกันนะครับนะ โรค NTD นะครับแต่ว่าก็ยังไม่พบความเกี่ยวข้องชัดเจนนะครับจากการศึกษาในหนูนะครับ ต่อไปนะโคลีนนะครับโคลีนเนี่ยแยกได้ครั้งแรกจาก ox bile นะครับน้ำดีวัว นะครับชื่อมันก็เป็นแนวคอเลสเตอรอลใช่ไหมโคลีนนะครับนะก็จากน้ำดีวัวนะครับพบว่ากระต่ายที่ขาดโคลีนจะมีไขมันพอกตับ นะครับ โคลีนก็หน้าตาแบบนี้นะครับนะมีไนโตรเจนเป็นอะตอมกลางตรงนี้ด้วยนะครับ CH2 CH2OH นะครับนะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะโคลีน500 มิลลิกรัมนะครับ อาหารอะไรบ้างมีโคลีนเยอะนะครับนะแซลมอนรมควันนะไก่นะครับ นะ ทิลาเปียก็คือปลานิลนะครับนะ soy protein powder นะผงโปรตีนถั่วเหลืองนะครับ peanut butter cocoa powder นะครับ นะผงโกโก้นมพร่องมันเนยนะครับนะไข่ทอดนะไข่ดาวนะครับ fried egg นะครับ ไข่ต้มนะครับ นะตับวัวตับไก่อัลมอนด์บรอกโคลีนะครับ Brussels sprout นะเป็นยังไงคนลองค้นดูเองนะครับเป็นผัก นะครับ cauliflower นะครับกะหล่ำดอกนะครับอันนี้ก็เป็นอาหารที่มีโคลีนสูงนะ มาดูเวอร์ชั่นภาษาไทยนะครับเผื่อเจอภาษาอังกฤษบ่อยๆจะเบื่อนะก็อ่านภาษาไทยก็ได้นะครับนะนิสิตลองอ่านดูนะครับผมคงไม่อ่านให้นิสิตฟังนะครับนะ ก็ลองดูนะครับนะโคลีนเป็นอะไรบ้างช่วยในการทำงานด้านไหนบ้างนะครับนะมีหลายๆด้านนะประโยชน์นะครับ วิตามิน B12 นะครับก็ มีการค้นพบนะในทศวรรษ 1920 นะครับ นะก็พบว่ามีโรคนะ pernicious anemia โรคโลหิตจางชนิดร้ายแรงนะครับคนละอย่างกับเมื่อกี้นะโฟลิกนะครับ แล้วก็พบว่าถ้าให้ผู้ป่วยเนี่ยกินตับดิบนะครับ1 ปอนด์ต่อวันนะครับ จะหายจากโรคโลหิตจางชนิดร้ายแรงอันนี้ได้นะครับก็เลยได้รางวัลโนเบลนะครับจอร์จมีนอตและก็วิลเลียมเมอร์ฟี่นะครับได้รางวัลโนเบลตั้งแต่ปี 1934 นานมากแล้วนะครับ นะก็80 กว่าปีหรือเปล่านะครับนะ ส่วนวิตามิน B12 ที่เป็นอาหารเสริมก็จะอยู่ในรูปของไซยาโนโคบาลามินนะครับนะซึ่งก็ วิตามิน B12 ก็คืออยู่ในรูปอะไรก็ได้นะในกลุ่มโคบาลามินนะครับนะ วิตามิน B12 เนี่ยนะครับก็ทำหน้าที่ในการดูดซึมเหล็กแคลเซียม และก็วิตามิน A นะครับช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดงนะครับป้องกัน อาการซึมเศร้านะครับ นะวิตามิน B12 ก็จะพบในแหล่งที่มาจากสัตว์นะผลิตภัณฑ์นมไข่นะครับ นะถ้าเกิดขาดนะ deficiency นะครับก็ทำให้เกิดโลหิตจางนะครับนะมีผลกระทบต่อระบบประสาทนะครับนะกล้ามเนื้อนะครับนะ dementia คืออะไรลองค้นดูนะครับนะ เขาบอกว่ามักจะพบนะอาการขาดวิตามิน B12 ในคนชรานะครับซึ่งกินอาหารไม่เหมาะสมนะครับ วิตามิน B6 นะครับ B6 นี่ก็จะเกี่ยวข้องกับ การเป็นสารป้องกันโรคผิวหนังและก็โรคโลหิตจางเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าขาด B6 ก็เป็นโรคปากนกกระจอกที่นิสิตเคยเรียนกันมานะครับมีผื่นตามผิวหนังนะครับ วิตามิน B6 จะอยู่ในรูปไพริดอกซาลฟอสเฟตนะครับเกี่ยวข้องกับเมตาบอลิซึมของกรดอะมิโนนะครับเกี่ยวข้องกับกระบวนการเอาคาร์บอกซิลออกนะ decarboxylation แล้วก็ย้ายหมู่อะมิโนนะ transamination นะครับ วิตามิน B1 นะไทอามีนนะครับนะก็จะมีอินโฟกราฟิกให้แบบนี้นะครับนะก็อันนี้รวมที่เราเคยเรียนมานะครับนะ พบในพวกถั่วพวกธัญพืชนะเนื้อหมูนะครับ วิตามิน B2 ก็ไรโบเฟลวินนะครับอันนี้เรียนแล้วนะครับ วิตามิน B3 ไนอาซีนนะครับนะวิตามิน B6 นะครับไพริดอกซีนที่พูดเมื่อกี้นะครับวิตามิน B9 ก็คือโฟเลต นะเราไม่ค่อยรู้จักวิตามิน B9 เรารู้จักในชื่อโฟเลตนะครับ แล้วก็ B12 โคบาลามินนะครับ แล้วก็โคลีนนะครับนะโคลีนเนี่ยไม่ได้เป็น B อะไรนะครับก็เป็น สารที่จำเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับนะ โอเคนะครับก็ เดี๋ยวเราลองดู paper นะครับนะดู paper กันต่อนะ ครับ paper วันนี้ลงใน Food Chemistry นะครับนะ หัวข้อคือ Isolation and Analysis of Vitamin B12 from Plant Samples จำได้ไหมเมื่อกี้บอกว่าวิตามิน B12 เนี่ยมันพบจากแหล่งที่มาจากสัตว์เท่านั้นนะครับนะที่เราคุ้นเคยนะ แต่ที่ตอนแรกที่เจอก็คือว่าคนเป็นโรคโลหิตจางก็ต้องกินตับดิบ เป็นปอนด์นะต่อวันนะครับแล้วก็ถึงจะหายได้รับรางวัลโนเบลนะแต่ว่าทำไมถึงมีหัวข้อนี้ขึ้นมานะครับ นะการแยกและการวิเคราะห์วิตามิน B12 จาก ตัวอย่างพืช นะครับนะก็ลองดูใน ดู abstract เลยแล้วกันนะครับ abstract นะครับดูว่าเขาพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงนะครับ นะครับอ่านแค่ abstract ก็น่าจะเข้าใจเนื้อหาทั้งหมดนะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับนะ based on increased demands of strict vegetarian นะ เนื่องจากว่ามีความต้องการ นะ มากขึ้นสำหรับผู้ที่เป็นมังสวิรัติโดยเคร่งครัดนะครับไม่ยอมกินอะไรที่มาจากสัตว์เลยนะครับ นะการค้นหาวิตามิน B12 ที่อยู่ในพืชก็เลยเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดให้ คนที่เป็นมังสวิรัติไปกินตับบดกินอะไรพวกนี้ก็คงไม่ได้นะครับนะแต่ก็ถ้าไม่กินก็ขาดวิตามิน B12 นะเขาเลยต้องหาวิตามิน B12 จากพืชนะครับนะเขาก็เลยศึกษาหาความเข้มข้นของวิตามิน B12 นะครับโดยวิธี HPLC นะครับนะ หลังจากที่แยกออกมาด้วยวิธี Immunoaffinity Chromatography นะครับแยกออกมานะครับวิตามิน B12 เนี่ยสกัดออกมานะครับนะ โดยใช้โซเดียมไซยาไนด์นะครับเพื่อเปลี่ยน โคบาลามินทั้งหมดให้อยู่ในรูปไซยาโนโคบาลามินนะครับนะจากนั้นก็ใช้ diode array detector นะครับเพื่อตรวจสอบวิตามิน B12 นะครับหลังจากแยกแล้วเนี่ยนะครับนะ ใช้ตัวนี้เป็นตัวชะนะครับนะก็พบว่า วิธีการตรวจสอบเนี่ยนะต่ำสุดอยู่ที่ 0.004 ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตรนะหมายความว่าถ้าเกิดความเข้มข้นน้อยกว่า 0.004 ไมโครกรัมก็จะวิเคราะห์ไม่เจอ ซึ่งถือว่าความไวสูงมากนะ 0.004 ไมโครกรัมเนี่ยน้อยมากนะครับ นะทีนี้ก็นะเขาสรุปว่า วิตามิน B12 ในพืชเนี่ยนะครับพบในพืชที่ชื่อว่า Hippophae rhamnoides นะครับ300โทษ37 ไมโครกรัมต่อ100 กรัม dry weight แล้วก็ในพืชชื่อ Elymus นะ26 ไมโครกรัมต่อ100 กรัม dry weight น้ำหนักแห้งนะแล้วก็ใน Inula helenium 11 ไมโครกรัมต่อ100 กรัม dry weight นะครับสรุปว่าใน Hippophae rhamnoides เนี่ย เจอมากที่สุดนะครับนะทีนี้ก็ เดี๋ยวเราลองดูตรง intro สักนิดหนึ่งนะครับนะส่วนวิธีการทดลองรายละเอียดก็ถ้าสนใจก็อ่านเพิ่มเติมเองนะครับนะเขาบอกว่า นะ กลุ่มของสารอาหารนะครับที่จำเป็นมากที่สุดนะสำหรับเซลล์ปกติในการเจริญเติบโตการพัฒนาการก็คือวิตามินนะครับถ้าเกิดว่าขาดปริมาณที่เหมาะสมก็ทำให้เกิดปัญหาเยอะแยะได้นะปัญหาร้ายแรงทางสรีรวิทยานะครับวิตามิน B12 ก็เป็นกลุ่มนะคอรินอยด์นะครับซึ่งมีระบบวงแหวนนะมีโคบอลต์นะเป็นอะตอมกลางนะครับถือว่าเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำเพียงชนิดเดียวที่สามารถจะสะสมในตับได้นานหลายปี นะครับนะสะสมในตับนะครับรูปแบบที่พบมากที่สุดของวิตามิน B12 ก็คือไซยาโนโคบาลามินอะดีโนซิลโคบาลามินแล้วก็เมทิลโคบาลามินนะไฮดรอกซีโคบาลามินด้วยนะครับ รูปที่ active ทางชีวภาพก็คือเมทิลโคบาลามินและก็อะดีโนซิลโคบาลามินนะครับ อย่างไรก็ตามไซยาโนโคบาลามินที่สังเคราะห์ขึ้นมานะครับเป็นรูปแบบที่เสถียรที่สุดของวิตามิน B12 นะครับซึ่งก็เป็นรูปแบบที่ใช้ในทางด้านเภสัชวิทยานะครับใช้ในการเสริมอาหารนะครับ ส่วนไซยาโนโคบาลามินที่ว่าเนี่ยมันก็จะถูกเปลี่ยนในเมตาบอลิซึมของมนุษย์นะครับให้กลายเป็นเมทิลโคบาลามินนะครับที่ active นะครับนะแล้วก็วิตามิน B12 ก็ทำหน้าที่เป็นโคเอนไซม์ นะครับในเมตาบอลิซึมของคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันจำเป็นในการสร้างเม็ดเลือดแดงนะครับการทำหน้าที่ปกติของระบบประสาทนะครับการย้ายหมู่เมทิลกรุ๊ปในการสังเคราะห์ DNA นะครับ เขาบอกว่าถึงแม้ว่าวิตามิน B12 ที่จะเกิดอาการขาดเนี่ยไม่ค่อยเจอนะครับนะแล้วก็คนทั่วไปที่สุขภาพดีก็จะไม่เจออาการขาดวิตามิน B12 ยกเว้น strict vegetarian นะคนที่เป็นมังสวิรัติเคร่งครัด นะครับ ถ้าเกิดว่าขาดเนี่ยก็จะทำให้เกิดโรค โลหิตจางนะครับนะมีอาการเหนื่อยอ่อนล้าหายใจติดขัด นะครับไม่ค่อยมีการต้านทานโรคนะครับ ระบบประสาทเสื่อมต่างๆนะครับนะอันนี้นะ คนทั่วไปเนี่ยควรจะกินวิตามิน B12 2.4 ไมโครกรัมต่อวัน นะครับ นะ โคบาลามินเนี่ยนะครับนะการสังเคราะห์พบเฉพาะในแบคทีเรียบางชนิดนะครับ นะ ก็เป็นแหล่งของวิตามิน B12 นะครับ นะ โคบาลามินเนี่ยนะครับก็เป็น ที่ต้องการนะครับของสัตว์นะครับของโปรโตซัวถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้สังเคราะห์ขึ้นมาเองนะครับนะส่วนพืชเนี่ยก็ไม่ได้สังเคราะห์เลยนะครับวิตามิน B12 นะครับนะอย่างไรก็ตามนะครับก็มีหลักฐานว่า พวกแอคติโนแบคทีเรียที่ตรึงไนโตรเจนได้เช่นแฟรงเกียอาร์ไนนะครับก็สร้างวิตามิน B12 ได้อยู่ในโนดูลนะครับ นะ อันนี้นะครับก็เป็นรายละเอียดนะครับ ทีนี้เขาก็ต่อนะครับเขาบอกว่า แหล่งหลักของวิตามิน B12 ก็คือตับเนื้อนมไข่ปลานะหอยนะครับนะ ถึงแม้ว่าวิตามิน B12 จะรู้จักกันดีว่ามันไม่อยู่ในแหล่งที่มาจากพืช นะครับยกเว้นพืชที่ไป contaminate ด้วย พวกที่สร้างวิตามิน B12 ได้นะครับนะ เห็ดที่กินได้นะครับเช่น Black Trumpet นะครับ Golden Chanterelle นะครับก็มีปริมาณวิตามิน B12 พอสมควรนะครับ นะ โอเคนะครับ ส่วนเห็ดอื่นๆเนี่ยไม่ค่อยเจอนะครับ นะ พวกไซยาโนแบคทีเรียที่กินได้บางชนิดเช่นสไปรูไลนา นอสตับนะครับก็มีวิตามิน B12 อนาล็อกเหมือนกันแต่ว่ามันเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ค่อยได้นะครับตรงนี้เขาก็บอกไว้นะครับ นะ กินแล้วไม่ active นะครับไม่ชัดเจนนะทีนี้ก็มาสู่เรื่องสำคัญตรงนี้นะครับเขาบอกว่า พืชที่เป็น actinorhizal นะครับ นะซึ่งมีแอคติโนแบคทีเรียเข้าไป symbiosis อยู่เช่น Hippophae rhamnoides กับ Myrica เนี่ยนะครับก็จะมีแอคติโนแบคทีเรีย Frankia alni เนี่ยเข้าไปอยู่นะแล้วก็สร้างวิตามิน B12 ได้เขาก็เลยทดลองแยกวิตามิน B12 จากพืชชนิดนี้นั่นเองนะครับโอเคนะอันนี้ก็เป็นภาพกว้างๆนะครับตัวพืช Hippophae rhamnoides เนี่ยนะครับถ้านิสิตอยากจะค้นนะครับชื่อสามัญของมันคือ sea buckthorn นะครับ sea buckthorn บางทีอาจจะเคยได้ยินชื่อบ้างนะครับอันนี้ก็พบว่ามีวิตามิน B12 มากพอสมควรตามที่เขา ได้ศึกษานะครับโอเคครับนะก็สำหรับวันนี้นะครับก็ไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ